จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือเกี่ยวกับการพัฒนาการดำเนินงาน การให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมในระบบศาล วันที่ 28 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น 3 ศาลจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โดยมีนางสาวรังสิมา ลัธธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ธีรพจน์ ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นางจันจิรา พัฒนศิริ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกาญจนบุรี และนายวิริยะ ทองเหลือ จัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธี ศาลจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ เกี่ยวกับการพัฒนาการดำเนินงานการให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมในระบบศาล ร่วมระหว่างศาลจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อจัดส่งเสริมและประสานความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาการให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมในระบบศาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบำบัดแก้ไขฟื้นฟูเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ ให้แก่ผู้เข้ารับการปรึกษาได้ปรับเปลี่ยนความคิด ไม่กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก่อเหตุร้ายแก่สังคม มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง ตลอดจนส่งเสริมและขยายโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งการประกอบอาชีพ
3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 ครับจะเริ่มนับนะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ขออนุญาตนับ